ฮัลโหลก็สวัสดีนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะขอรีวิวเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสี่ตัวที่เราใช้บ่อยๆใช้มาประจำจนบางตัวเลิกนับจำนวนแล้วว่าใช้มาเท่าไหร่นะก็ทั้งหมดสี่ตัวนี้เราจะเป็นโฟมล้างหน้าที่กดออกมาแล้วเป็นฟองเลยทุกตัวนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบล้างหน้ากับใช้เครื่องล้างหน้าที่จะเป็นแบบหมุนวนบนหน้าซึ่งโฟมล้างหน้าลักษณะแบบนี้จะเหมาะกับเครื่องล้างหน้าแบบนี้แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ได้ใช้ลักษณะอย่างนี้นะเราก็จะใช้เป็นโฟมล้างหน้าทั่วไปที่จะเป็นออกมาเป็นเนื้อครีมบีบมันเป็นเนื้อครีมเป็นหลอดๆนะแล้วก็ไปใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ตีให้เกิดฟองแล้วก็ล้างหน้าหรือบางทีก็ไปใส่กับตะข่ายตีฟองเพื่อให้เกิดฟองฟูแล้วก็ล้างหน้าแต่ตั้งแต่พวกนี้ออกมาเหล่านั้นก็เลิกใช้ไปเลยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรเป็นความวิตกจริตส่วนตัวดีกว่าเออเพราะว่าแบบนั้นน่ะบางทีเราต้องก่อนเรามาตีฟองใช่ไหมมือหรือตะข่ายตีฟองบางทีมันเรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดจริงๆใช่ป่ะ เพราะว่าอย่างเช่นมืออย่างเงี้ยเราไปหยิบจับอะไรมาก็ไม่รู้แล้วก่อนเราล้างหน้าใช่ไหมเราก็เอาเจ้าล้างหน้าใส่มือแล้วก็วน บางทีไม่ได้ล้างมือไงสิ่งสกปรกบนมือ ก็ ทาลงไปมันสกปรกเธอฉันก็แบบ <laughs> รู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช้ดีกว่าก็เลยเปลี่ยนมาใช้อย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็โอเคตัวแรกที่เราใช้บ่อยๆนะตัวแรกเริ่มเลยที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้ คูดอน อ่าของคูดอนตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราได้ลองใช้ก็จะเป็นคูลอนจะมีด้วยกันทั้งหมดอ่าถ้าจะไม่ผิดนะสี่สีหรือไงเนี่ยสีนี้สีชมพูสีม่วง เอ๊ะหรือสามนะจำไม่ได้แล้วว่าสีอะไรนะแต่สีที่เราใช้บ่อยๆก็จะเป็นสีนี้เออจะเป็นสีฟ้าๆเขียวๆอย่างเงี้ยนะซึ่งได้ทดลองใช้ครั้งแรกตอนที่ไป งานเปิดตัวของเครื่องล้างหน้าคูลอนประมาณ สามสี่ ปีได้ละมั้งเออเป็นเครื่องล้างหน้าคูลอนรุ่นแรกที่เขาออกมานะเขาก็ให้ตัวนี้มาใช้ตั้งแต่นั้นมาก็ใช้มาเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคนะมันใช้ง่ายคือ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช้กับเครื่องล้างหน้าของเขานะ บีบออกมาปุ๊บเป็นฟองโปะหน้าโปะหน้า อ่าแล้วก็ เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้าไม่ต้องถูไม่ต้องขัดปล่อยเอาไว้เฉยๆแล้วเขาจะโฟมล้างหน้าเขาจะทำความสะอาดหน้าของเราเองนะปล่อยไว้สักประมาณเอ่อสิบวิสิบวิอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ค่อยล้างออก มันง่ายมันง่ายมากเราไม่ต้องถูไม่ต้องอะไรเลยนะเราก็เลยรู้สึกว่าเออ happy มันสะดวกก็ใช้มาเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีตัวนี้จะไม่มีกลิ่นแล้วก็ใช้แล้วหน้าไม่แห้งไม่ตึงไม่มีความเอียดๆเหมือนกับเวลาเวลาเราล้างจานอะไรแบบนี้นะแล้วก็ข้อดีของเขาตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะมีเจ้าตัวเล็กมาให้ด้วยอ่า ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นั้นตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กตัวนี้เป็นห้าสิบมิลลิลิตร ซึ่งเวลาซื้อมานะคือถ้าเป็นทั่วๆไปจะเป็นตัวเดียวใช่ป่ะราคารู้สึกจะอยู่ที่ราวๆสามร้อยกว่าๆซึ่งเวลาเซลล์ เวลาเซลล์แล้วจะเหลือประมาณสองร้อยปลายๆซึ่งไม่แพงมากเวอร์นะแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะติดมาด้วยกันอ่ะเป็นคู่เป็นแพ็คคู่นะตอนเวลาเซลล์นะเออเราก็เลย happy ที่เขาให้ตัวนี้มาเพราะว่าเวลาเราไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย มันสะดวกเวลาเราพกพา เพราะว่าอันนี้มันใหญ่ มันใหญ่มากเวลาใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เวลาบางทีแบบไม่อยากจะพกอะไรใหญ่ๆหนักๆเยอะๆอะไรเงี้ย ตัวนี้มันก็ใหญ่เกินไปนะ แต่ว่าแต่ว่าข้อเสียคือ เอ่อพกไปข้างนอกเนี่ยมันลำบากเพราะว่ามันเป็นหัวปั๊มใช่ป่ะ แล้วเขาไม่มีล็อกตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีล็อกมาก่อนนะ ก่อนใช้นะ จะมีล็อกมาให้ แต่ตัวเล็ก ไม่มีล็อกมาให้เลย อันนี้ยังไม่ได้แกะใช้เลยยังมีพลาสติกอยู่ อ่ะพลาสติกยังหุ้มอยู่ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะ เขาไม่มีล็อกมาให้อะแล้วเวลาเราไปข้างนอกเงี้ยบางทีแบบมันใส่ในกระเป๋าใช่ป่ะ เดี๋ยวอาจจะไปกดอุ้ยแล้วมันจะออกมาหกเลอะเทอะแล้วก็เละเทะได้ ก็อันนี้ก็เป็นข้อเสียนิดนึงสำหรับ อืมแพ็กเกจของเขานะ แล้วก็ เอ่อของคูลอนตรงนี้เขาจะไม่มีหัวคุม บางยี่ห้อจะมีพลาสติกเป็นปลอกเขาเรียกว่าอะไร ครอบปึ๊บอ่าเพื่อป้องกันการเลอะเทอะหกอะไรอย่างนี้ได้ตัวนี้ไม่มีอะไรอย่างนี้เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าโดยรวมก็โอเคใช้แล้วดี แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าราคาแพงไปนิดนึง เพราะว่า โฟมล้างหน้าเนี่ย ในความคิดเรานะ เราจะไม่ใช้โฟมล้างหน้าที่ราคาเกิน เอ่อสองร้อยห้าสิบบาท เรารู้สึกว่ามันแพงเกินไป สำหรับเจ้าตัวนี้สามร้อยกว่าบาท คือโฟมล้างหน้ามันเป็นอะไรที่ใช้แล้วล้างออก แล้วออกไปแค่ทำความสะอาด เรารู้สึกว่ามันมันไม่จำเป็นจะต้องแพงเกินสองร้อยห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตัวนี้ถ้าไม่เซลล์ฉันก็ไม่ซื้อ <laughs> เพราะเรารู้สึกว่ามันแพงไปสำหรับเรานะอ่ะทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาซื้อยี่ห้ออื่น เพราะรู้สึกว่ายี่ห้อเนี้ย เออบางทีมัน มันไม่ค่อยเซลล์อ่ะ มันก็สามร้อยกว่าบาท เราไม่อยากจะเสียเงินสามร้อยกว่าบาททุกเดือน เพราะว่ามันใช้ทุกเดือนแล้วมันก็หมดใช้เช้าใช้เย็นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เราก็เลยไปเจอตัวยี่ห้ออื่นมาที่ราคาไม่แพง ตัวต่อมาที่ได้ใช้หลังจากตัวแรกก็คือตัวนี้ ด็อกเตอร์สมชาย อ่า ตัวนี้มันเป็นความบังเอิญที่เราได้ไปพบเจอ คือว่าเพิ่นว่าไปโลตัสแถวบ้านแล้วก็ไปเดินตรงโซนเครื่องสำอางเล่นๆใช่ไหมดูว่าเออมีล้างหน้าอะไรที่เป็นลักษณะแบบหัวปั๊มที่ราคาไม่แพงมาก แล้วก็เออดูน่าจะใช้โอเค ก็เลยเจอตัวนี้ด็อกเตอร์สมชายราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาท สองร้อยนิดๆไม่เกินนะ ซึ่ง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  เออเขาชอบมาเหมือนกับว่าเออหนึ่งแถมหนึ่งจะเป็นไซส์ refill refill ก็จะเป็นปริมาณเท่ากันเลยติดกันนะ แต่ว่าหัวเนี่ยจะไม่ได้เป็นหัวปั๊มแบบนี้จะเป็นหัวหมุน เป็นแบบเอาไว้เติมเติมใส่ขวดนี้เมื่อใช้เสร็จนะปริมาณเท่ากันก็ราคาจะอยู่ที่ราวๆสองร้อยเก้าสิบบาทสามร้อยต่อหนึ่งอันถ้ามี refill นะก็ถั่วเฉลี่ยก็ตกขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถูกมาก ถูกมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าออม ซื้อดีกว่าถูกดีนะ ก็ใช้มาก็โอเครู้สึก happy ไม่ใช้แล้วหน้าไม่ตึง แล้วก็รู้สึกว่าจะช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้าหลังจากการล้างด้วย ไม่เยอะนิดนึงนะ แล้วก็เวลาใช้จะมีกลิ่น กลิ่นซึ่งรู้สึกว่า จะออกแนวแนวสบู่สบู่หน่อย แล้วก็มีความ citrus นิดๆนะ ซึ่งถ้ารู้สึก ยังไงจมูกเพี้ยนยังไงขอโทษด้วยนะ ถ้าใครเคยใช้นะ เออคือเขาจะมีกลิ่นนะไม่เหมือนกับเจ้าตัวแรกตัวแรกตัวนี้จะกลิ่นจะไม่แรงนะ ตัวนี้จะมีกลิ่นชัดเจน ซึ่งใครไม่ชอบกลิ่นอาจจะไม่ happy เนาะแล้วก็ นี่มันสูตรสีส้มใช่ไหมสูตรสีส้มก็ใช้แล้วจะประมาณนี้ แต่ว่าเขาจะมีสูตรอื่นด้วยที่ได้ลองใช้ก็จะเป็นสูตรสีแดง สูตรสีแดงเนี่ยจะเป็นสูตร acne ซึ่งสูตร acne ได้ลองใช้แล้ว อืม อันนี้จะไม่ค่อยแนะนำนะ สูตร acne สีแดง จะแนะนำสำหรับคนที่มีสิว สิวขึ้นอยู่นะขนาดนั้นใช้จะโอเคมาก แต่เมื่อสิวหยุดขึ้นแล้วปุ๊บควรหยุดใช้ เพราะว่าได้ลองใช้แล้ว ออมหลังจากสิวไม่ขึ้นแล้วเราใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปนานๆ หน้าแห้งมาก เธอ หน้าแห้ง หน้าลอกเป็นขุยเลยตอนนี้พัง <laughs> พังมากนะ ก็เลยต้องหยุดใช้ คือถ้าใช้แค่ช่วงมันสิวจะโอเคมากนะสำหรับดรสมชาย ราคาไม่แพง ใช้แล้วโอเค happy หน้าไม่ตึงตัวนี้ก็ดีนะอ่ะโอเคต่อมาก็เลยได้ไปลอง ไปลองตัวอื่นมานอกจากดรสมชายก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของ Boots อ่า อันนี้ใช้หมดแล้วเกลี้ยงแล้วกรังมากแพ็กเกจกรังมาก ซึ่งของ Boots เนี่ย เออราคาถูกมาก อันนี้ว่าถูกแล้ว อันนี้ถูกกว่านะ คือตอนจำจำราคาแน่นอนไม่ได้จำว่าได้ว่าถูกกว่า แล้วก็เขาจะมีเซลล์นะ เซลล์ เวลาเราซื้อแล้วเนี่ย จำได้ว่าตกราคาอยู่ที่ขวดละประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบบาทไม่เกินต่อขวดนะ แล้วก็เป็นเหมือนกับหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ย มันถูกมากเธอ ไม่ซื้อไม่ไหวแล้วนะ ถูกขนาดนี้เราก็เลยซื้อมาลองใช้ดู แล้วก็ใช้ก็ happy เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ก่อนที่จะหมดไป เจ้าตัวน้ำของเขาจะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆ ฟ้าๆ ใกล้ๆเคียงกับสีขวดเนี้ย แต่ว่าสีจะไม่เข้มขนาดนี้นะ เออ แล้วก็ใช้ไปหมดแล้วก็ อืม ใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึงเหมือนกัน ก็โอเค happy นะสำหรับเจ้าตัว Boots Boots ที่ที่ Witch Hazel นะ อ่ะ ก็แต่ว่าถ้าใครไปหาซื้อตอนนี้ คิดว่าไม่น่าจะมีขายแล้ว เพราะว่า <laughs> เราไปหาซื้อมาใช้นะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราใช้บ่อยมากมากกว่าไอ้เจ้าสามสองตัวแรกที่รีวิว เพราะมันถูกกว่าไง เออ ไปหาซื้อมาใช้ปุ๊บ แล้วพอมันหมดใช่ไหม ไปซื้อที่บูธ รู้สึกว่าไปมาสามสี่บูธไม่มีขาย แล้วไปมาบูธหนึ่งจำไม่ได้ว่าบูธสาขามาบุญครองหรือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไม่รู้นะจำไม่ได้นะ เออ จำได้ว่าเข้าไปถามพนักงานว่ามีล้างหน้า ของบูธตัวนี้ไหมถ่ายรูปไปด้วย เอามือถือถ่ายรูปแชะ อันที่หมดแล้ว พนักงานงงใส่วะเธอ พนักงานแบบ มันมีตัวนี้ด้วยเหรอคะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะ เออ คนที่เราถามเพราะว่างงเหมือนกับเขาไม่รู้จัก ฉันก็แบบ เอ๊ะ เธอเป็นพนักงานขายที่นี่หรือเปล่า ทำไมเธอไม่รู้จัก หรือว่ามัน มัน มันหมด เขาไม่ทำขายแล้วก่อนที่พนักงานคนนั้นจะเข้ามาขาย เราก็ไม่แน่ใจนะ ซึ่งก็ไม่มีขายแล้วนะ จากที่ไปเดินดูมา แต่ถ้ามีขายเมื่อไหร่ บอกด้วย จะพุ่งตัวไปซื้อ เพราะว่าชอบมาก ราคามันถูกดีนะ ก็ที่เห็นของบูธตอนนี้เห็นมีขายอยู่จะเป็นเหมือนกับเป็นขวดจะเหลี่ยมๆหน่อย แล้วก็เปิดแบบไม่มีหัวปั๊มนะ เปิดแบบปรึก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 อย่างเงี้ย เออ ก็ไม่รู้ว่าข้างในสูตรมันจะเป็นสูตรเดียวกันกับเจ้าตัวรุ่นนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะ ก็เออ ก็ยังไม่ได้ลองซื้อมาใช้ดูนะ โอเค ทีนี้พอเจ้าตัวนี้หมด เราก็เลยใช้ ว้าวหล่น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  ก็เลยใช้สองตัวนี้มาเรื่อยๆ สลับกันไปสลับกันมา ตัวไหนเซลล์ก็ซื้อมาใช้ ตัวไหนถูกก็ใช้ไปเรื่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม และมันมีประเด็นอยู่ที่ว่าย้อนกลับมาดรสมชาย มีช่วงหนึ่ง อ๋อมไม่รู้ทำไมนะ หาซื้อไม่ได้จ้ะ เหมือนกับนางไม่มีขายไปมาหลายห้างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นห้างเล็กห้างใหญ่ดูในห้างดูในวัตสันดูในโอ้โหหลายห้างมาก ไม่มีขายหาซื้อไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ก็เลยไปได้ตัวนี้มาใหม่ ออกใหม่ใช่ป่ะ บีเฟสต้า ตอนแรกได้ตัวเล็กมาก่อนนะ ได้ตัวเล็กมาลองใช้ก่อน เอ้ย ใช้แล้วโอเคว่ะ ใช้แล้วไม่แพ้นะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยได้ตัวใหญ่มาสองตัว เออ เป็นสูตรนี้ สูตรเซรั่ม แล้วก็อีกสูตรหนึ่งจะเป็นสูตร whitening นะ ก็ลองใช้แล้ว happy ไม่แพ้ คือตัวอื่นๆที่ใช้ กดมาแล้วก็จะเป็นฟองนะ แต่ว่าฟองจะไม่แน่น ฟองจะไม่ฟูเหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้ฟองจะฟู ฟองจะแน่นมาก แต่ข้อเสียก่อนนะ เราเป็นคนที่ชอบใช้เครื่องล้างหน้าใช่ปะ เจ้าตัวเนี้ยรู้ใช้แล้วเราไม่ค่อย happy กับเวลาใช้กับเครื่องล้างหน้า ซึ่งเวลาก่อนใช้ใช่ไหมกดไปปุ๊บ ฟองก็เราก็กดฟองบนหน้า กดกดกด กดไม่เยอะนะ แต่ว่าฟองก็ฟูมาก กดยังไงมันก็ฟู โคตรฟูเลยเธอ เออ แล้วก็เอาเครื่องล้างหน้ามาปั่น พอเครื่องล้างหน้ามาปั่นน่ะ คือหัวแปรงล้างหน้า มันไม่ได้หนาแบบ หนาอลังการเท่ากับฟองใช่ไหม มันก็ท่วมหัวแปรงแล้วพอปั่นไปสักพัก เจ้าตัวเนื้อโฟมเนี่ย เขาจะเอ่อหายวาร์ปหายไปไวกว่าเจ้าตัวก่อนหน้านี้ที่เราลองใช้เราก็เลยรู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่ work กับเจ้าตัวแปรงล้างหน้านะ คือใครใช้กับแปรงล้างหน้าตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้กับแปรงล้างหน้าตัวนี้จะยังไงใช้แล้วสนุกมากเพราะมันใหญ่มากนะ บีบออกมาแล้วใหญ่แบบอลังการบีบทั่วไปทั่วหน้าเลยนะก็ฟูดี แต่ทีนี้ข้อเสียคือว่า มันเปลือง <laughs> เรารู้สึกว่าเขาหมดไวมากด้วยความที่กดออกมาแล้วมันใหญ่ไงเขาก็จะหมดไวมากถึงแม้ว่าปริมาณก็จะเยอะอยู่เหมือนกันอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมใช่ไหมตัวอื่นหนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะ เยอะกว่านิดหน่อยนะดูแล้วแล้วก็จะเยอะกว่าตัวอื่นนิดหน่อยแต่ว่าใช้แล้วหมดเร็วซึ่งเวลาบีบอย่าบีบแบบว่าทีเดียวหมดบีบปืดออกมาโอ้โหฟูฟ่องอลังการอันนี้หมดเร็วมากครึ่งเดือนก็อาจจะหมดแล้วมาเพราะว่าใช้เช้าเย็นถูกป่ะให้บีบนิดเดียวพอนิดเดียวแล้วก็ให้ปริมาณพอดีพอดีกับผิวหน้าที่จะใช้แล้วก็พอแล้วนะเพราะให้บีบมาทีเดียวเยอะๆอืมอาจจะแบ่งใช้ได้สี่ครั้งนะ สามสี่ ครั้งต่อการบีบหนึ่งครั้งก็โอเคก็ happy ด้วยแล้วก็ตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งเขาก็คือว่าเขาจะมีไซส์เล็กใช่ไหมไซส์เล็กเพื่อพกพาเหมือนกันนะก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเดิมตัวนี้เขาจะ มีตอนแรกจะมีที่ล็อกมาให้อยู่ประมาณแถวๆนี้นะจะเป็นเล็กๆพลาสติกล็อกเลือกดึงออกมาอ่าถ้าพกพาไปข้างนอกก็ใส่ที่ล็อกด้วยไม่งั้นเดี๋ยวบีบออกมาหกเละเทะไปอีกนะอ๋อราคาตัวนี้ถูกมากเธอรู้สึกว่าถ้าเป็นขวดใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทมั้งนะตอนหนึ่งขวดซึ่งเคยไปเดินเจอตอนเซลล์จะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทถือว่าไม่แพงนะราคาโอเคไม่แพงราคาไม่แรงเลยสำหรับ Bifesta ตอนแรกนึกว่าจะราคาแบบ สามร้อย up อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับ Bifesta ซึ่งออกมาขนาดนี้ถูกมากก็ happy อยู่นะขวดเล็กขวดเล็กน้องจิ๋วรู้สึกว่าจะอยู่ราคา ร้อยหนึ่งได้มั้งนะขวดเล็กจำไม่ผิดนะร้อยหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งก็โอเคประมาณนี้ ตอนนี้ก็เลยเอ่อตัวไหนมีขายก็จะซื้อมาใช้ตัวไหนเซลล์ก็จะซื้อมาใช้นะคือมันเป็นของที่ใช้แล้วหมดไปอ่ะถ้าไม่เซลล์ฉันก็ไม่ซื้อถ้าเซลล์เมื่อไหร่ถึงแม้ว่าของยังไม่หมดก็จะซื้อมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าตัวแรกของคูลอนที่จะบอกว่าแพงที่สุดใช่ป่ะไม่เซลล์ไม่ซื้อแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะนี่ เพิ่งเปิดใช้ไปในไม่นานมากเหลือตั้งเยอะนะเออก็ยังใช้อยู่เรื่อยๆนะก็ ทั้งหมดก็จะเป็นล้างหน้าที่ราคาไม่แพงมากกดออกมาแล้วเป็นฟองหรือที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะก็ อืมสำหรับ ตัว ดรสมชายอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาตัวนี้อีกรอบหนึ่งตอนแรกบอกว่าเหมือนกับมันหายไป นะแล้วก็เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วจนถึงตอนนี้นางมาแล้ว นางมาแล้วนะนางมาขายแล้วใครอยากจะซื้อดรดรสมชายก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูถูกดีนะแต่สำหรับบูธ อ๋อหล่นอีกแล้ว <laughs> สำหรับบูธเอ่อยังไม่เจอนะเราจะเดินเข้าไปดูเรื่อยๆในร้านบูธว่ามีหรือครับหรือหรือเปล่ามีขายไหมแต่เดินที่ไรก็ยังไม่เคยเจอถ้ามีขายแล้วช่วยบอกกันด้วยนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันก่อนเลยนะบ๊ายบาย